มาเด้อพี่น้องเช้าๆมกกระมองครับมกกระมองมกสมองงัวครับ ครับ งัวสองตัวมาเบิดเลยพี่น้อง มกใส่พวกหอมผักอีตูพวกอย่างเงี้ยครับ ใบตองกระเทียมมาแล้วครับใบตอง ก็ข้ามไปเอาอยู่ฟังบ้านนี่นะครับใบตองนะครับพวกกันคนงานเข้ามาก็จะปลูกไว้เห็นไหม อยู่ฟังหัวบ้านผม เขาจะปลูกไว้งามเข้าไปยัง เอ๊ะแต่ดำแล้ว ตำเครื่องเมียไงเอ๊ะแต่ดำเจ้า
ตะไคร้กับพริกแห้งจ้ะใส่หอม
ใบมะกรูดกับว่าท่านใส่ ครับตามใบมะกรูดใช่ไหม ผมข้าวเหนียวครับเอาเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะ พริกใส่ไปบ่ นะครับ ใส่พริก หอมแขกครับ พริกกับหอมแขกใส่ลงไปแล้วเด้อพี่น้อง น้ำปลาแดก ครับเพราะว่าเขาจะได้ไปปิ้งหมกตัวหันไปพี่น้องเนี่ย รสดีจักน้อยก็ได้ รสดีครับ นี่ครับ แต่รสดีกับเข้มไม่ได้เข้าเมืองเลยเขาอย่าให้เล่ไปพี่น้อง เครื่อง มาบุญแล้วเถอะเราไฟมาแล้วนี่ครับตำไว้แล้วแยกจะดำตำไว้แล้วพี่น้อง พุ่นนะตะไคร้ พริกหอมใบมะกรูดครับกระเทียมตำใส่กันไว้เบิดแล้วพี่น้อง มกสมองนี่เห็นมก ดีๆเดี๋ยวมันหอมเลยดิพี่น้องเอ้ย แซ่บไม่ยังนี่ดิ ชูรส ปรุงขึ้นกันครับ นั่นแหละครับ ชูรส น้ำปลาเขาบ่ใส่เลยพี่น้องเขาใส่ไปแล้วใส่เกลือ หมกสมองต้องใส่เกลือดิพี่น้อง พอทำเกลือมันเค็ม บวกลบคูณหารหมดแล้ว ครับ เอาคนเลยพี่น้อง ใส่ต่อโอ้คือหลายเลยเท่า สองหัวดิพี่น้องหัวงัวสองหัวดินี่หัวหนึ่ง นี่หัวงัวสองหัว ปิ้งโอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย ยามผู้เฒ่าบ้านเฮาขาเนาะน้ำบ้านไปแย่งกันเลยพี่น้อง อยากได้สมองแต่ละคนเนี่ยอยากได้แล้วก็ ต้องซื้อหัวงัวซื้อ ได้ค่อยได้เดี๋ยวพี่น้อง ขั้นตอนต่อไป ที่ขาดบ่ได้พระเอกของงานผักอีตูครับ ใส่ลงไปเลยครับ ต้นหอมผักอีตู นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปเลยนะเห็นบ่พี่น้อง เราไม่ต้องเฮ็ดสมองแตกเลยครับไม่ต้องไปเฮ็ดมันแตกเลยเดี๋ยวจะซึมเข้าไปเองพี่น้อง เขาจะไปคั่นให้มันแตกหมดเอเด้ได้บ่ได้ได้บ่แซ่บเลย นี่เราเขาก็ห่อแล้วก็ปิ้งเอากิน อ่ะพี่น้องซ้ำนี่ละบัดนี้ ไป หมกกันเลยห่อใบตองคือสิกินกับใบตองเลยปิ้งใบตองก่อนเดี๋ยวให้ยายตาดำดังไฟก่อนเด้อพี่น้องแป๊บนึง นะพี่น้องบัดนี้ ถึงขั้นตอน ป๊าดคือห่อใหญ่จ้ะครับเนี่ย ปิ้งบ่ครับเพื่อจังได
ปิ้ง
ปิ้งไฟกระดังไว้แล้วพี่น้อง หมกปิ้งอ่ะ ผมบ่นอบัดนี้ เอาดึงเอานั้นมามัดเท่า ดึงเอานั้นมามัด เอาพี่น้องนะบัด หมกกันไปแล้วหมกนึงแล้ว ครับ ป๊าดมันหมกใหญ่พี่น้องสมองใหญ่ สมองใหญ่ ครับ สมองใหญ่ไฟกระพริบสองหมกบางใหญ่เด้พี่น้อง ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะโอ้ยกินฮอด แม่เด้ให้กินหมกกระมองสิ กินฮอดยายยุ่นเด้พี่น้องเอ้ย บ่มีหยังขาดแต่งัวแต่ก่อนเนี่ยไปรับหัวหนังเขามาก็ได้มาหมกกระมองกระมองนี่คือ <laughs> พิเศษเลยนะครับอาหารพิเศษเลยครับพี่น้อง ปึ๊บ นั่น ปึ๊บ ปึ๊บ พี่น้อง เอาไปตองเดี๋ยวนะ พี่น้องโอ้ หมกมันใหญ่คักเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> คือสิไปปิ้งไงดิ บ่หมกดีปานใดดอก พุ่นน่ะ มันสิพอบ่ล่ะตอก เพราะมันสิอั่นพออยู่บ่ตองแต่ว่ามันสิอั่นใส่ได้บ่ มันบ่ไปเวกมันนี่
พอ
หมกออกมันบ่หอมติ เฮ็ดแต่ละมาหมกมา โอ้ พี่น้องเรื่องทีละ เลื่อนออกเลื่อนเข้า จะมีสอดมาเท่า สอดมากัดนี่เลยไป เอาปิดเลยก่อน ได้การแล้วพี่น้อง หมก งัวใหญ่เนาะพี่น้องเบิ่งงัวพันเนาะ กระหมองมันใหญ่ดิพี่น้องงัวพันงัวแมวเนาะ ครับนี่งัวตัวหนึ่ง หมกหนึ่ง อีกงัวตัวหนึ่งหมกหนึ่ง เอาพี่น้องเราจะมาแซ่บๆน้ำกันเลยครับรอตอนมันสุกเนาะพี่น้องเพราะว่าต้องใช้หมกสมองนี่ต้องใช้เวลาปีนพริก ปิ้งให้มันแห้งอันนี้ผมก็ใส่ซ้อนคัดไว้ให้มันดีดออกอ่ะพี่น้องเอาจะมาเบิ่งเนาะ ครับอีกด้านหนึ่งเด้อพี่น้อง หอม พอนะครับ ดังไฟเพราะว่าเอาตั้งไว้สูง น้ำมันย่อยลงครับ พี่น้อง น้ำที่เขาหมักไว้มันจะ ย่อยลง เป็นแบบนี้ ต้องขัดไว้เลยพี่น้อง ว่าขัดไว้มันจะดีดอก มา ก่อนอื่นก็หวัดดี FC นะเท่าโอ้แดดหวัดดีครับ
สวัสดีจ้า เดี๋ยว
แดดซ่องพอดีมองโต๊ะนั่งพี่น้องมกกระมองมกกระมองงัวสองตัว สองมกมกไงเด้มกหนึงว่าจะไปให้น้องสาวว่าซั่น เนี่ยแต่แบบว่า
อ๋อ
โอ้ย พี่พยายามเกี่ยวเขาเนาะพี่น้อง
ยามหนาว
กับ ไข่แก่
ใช่บ่ แห้งดี
แซ่บอีหลีพี่น้อง ฮะ หอม
พริกหมัก
ผู้เฒ่าบ้านเขามักจับปนหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สั่งได้เลยพี่น้องเลย ไปเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง โอ้ยมันหอมไหม หอมพอดีเลย มาสั่งมาที่พอดีเลยเนาะ แซ่บ ป้าที่แซ่บแต่เช้า สูตรมือกัน สูตรมือกัน เขาอย่างที่แข็งแข็งตัวกัน
ข้าวเหนียว
แซ่บพี่น้องมา หมกได้งามคัก เขาบ่ใหม่อ่ะ เพราะว่าเฮ็ดไฟสูงผู้เฒ่าอยู่บ้านเขาเขาเจ้าเฮ็ด ใหม่นั่นนี่เนาะ ให้ใจออกสิได้ หมกสมองงัวพี่น้อง งัวขายไหมใช่ คิดหมกสมองนี่คิดพ่อ
มาล้างพ่อใหญ่แม่ใหญ่
จำป่วนเฮาพี่น้อง เราตำพริกแห้งได้ใส่ หอม หอมเครื่องเทศกระเพาะ พี่ใหญ่แล้ว พี่น้องคนละ มึงอายด้วย
เอาใส่ใบตองหลายสันมาเลยห่มดิ
เนาะ
มาได้อบ
ใบมะกรูดก็มี หูแล้วพี่น้อง เขาอยากให้แซ่บนี่เขาหมกเองก็สั่งหมกปลาสบายหมกเองก็สั่ง บ่ต้องใส่หลายปิ้งไฟสูงๆแห้งๆ บ้านถ้าเป็นหมกแค่ทำอย่างนี้เด้อ
อืม
ไปหางัวตัวนึงพาซีหมดเด้ แบ่งกัน ผู้เฒ่าผู้ใดก็อยากได้ไปผู้เฒ่ากินแน่น้ำมันไขคอครับปะ เฮ็ดหยังก็สร้างพี่น้องคันพ่อเครื่องเราแซ่บเลย จำหมดครับ
ยำมาพริกเผ็ดเลย ยำมาพริกหมาก
เหนื่อยไหมซื้อมาเพื่อบ้าง มันซ้ำอยู่อ่ะ
เอามาเลย
เป็นยังคือจริงเขาบ่ค่อยแซ่บบ่คือบ่ช่องบ่แซ่บแต่เขาอ่ะ
แซ่บจ้า แซ่บจังซี่ล่ะ
เหรอ แซ่บพี่น้อง
เป็นหยัง
ข่อยแซ่บ
บ่แม่นโดนๆเรากินเทื่อ
พุ่นนะครับ เบิ่งอายมันพี่น้อง สุกดีครับพี่น้อง มันเป็นซื้อน้ำตลาดเขาบัดบ่เฮ็ดดีคือเฮา เขาไป ปิ้งกัน10 บาททำเนี้ย แล้วเป็นมั้ง20 บาทเดี๋ยวเขาปรุงได้คือเฮาทำ เนาะ เขาแม่เป็น
มันเป็นข้าวเย็นแข็ง
<laughs> พี่น้องเอ้ย
ไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วมันมาใส่มันเป็นก้อน
แกงขอรออยู่
มันมีหน่อยนึงหั่นล่ะเดี๋ยวเอาใส่
ทำยังไง
กินแล้ว
พี่กินหน่อยจะกินเขา แต่ทำ ก็
เนี่ย มาอิ่มก็อิ่มนะ
กินมาผมไม่ทานนึ่งไข่สอง เดี๋ยวไปจำสวย หมูนึ่งเอาไว้ไปน้ำผึ้งกับน้ำทง
ถ้ากินไข่ก่อนเนาะ
เมื่อ แซ่บพี่น้อง พูดให้ปิ้งมาก โอ้ยแซ่บพี่น้อง มันหอมหมกใส่อันหอมแขกน้ำ เพื่อ
เก็บไว้จากหมกแน่
ฮะ
เก็บไว้จากหมกแน่
เนี่ย มึงยัง คนไทยไปเพิ่งเอาอันนี้ไปไทย ครับ คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับเพราะว่า ฮ้อนพี่น้อง เนี่ยกินอยู่เนี่ยกินตากแดดได้เนี่ย เพิ่งเหี่ยวรถครับมันฮ้อนแล้วผมบ่ค่อยอันนั้นบันได ป๊าดหอม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ